สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมโจ้อีสานครับพี่น้องวันนี้โอ้พอดีเลยมา ไร่มานาครับวันนี้ มาปลูกมันครับวันนี้พอดี มาเจอรถคนอยู่แถวบ้านครับ มาขนมันครับอีแตนครับ อีแตนครับติดครับโอ้อัด อัดหนักเลยครับนี่ใส่นี่ สองสองตันกว่าเกือบสามตันแล้วครับนี่ โอ้ จมครับครึ่งล้อขึ้นไม่ไหวครับ ต้องใช้เจ้า Ford ที เอส เก้าสิบ ครับ เออ โอ้ เจ้าของเดินมาแล้วครับนั่นเสื้อแดงๆครับ มาดูครับนี่โอ้ วิ่งมาแล้วนี่ตกหลุมครับเป็นหลุมดินทรายครับนี่ ไหวไม่ไหวครับนี่โอ้มาขนาดนี้จะไหวครับแน่นอนครับ ไหวแน่นอนครับไม่ต้องกลัวครับ โอ้ หาที่ดันครับถามเจ้าของจะให้ดันตรงไหนครับกลัวดันไปแล้วเหล็กเบี้ยวครับ จมงานนี้รถหนักขนาดนี้คุณขึ้นไม่ไหวครับเป็นเพราะว่าเป็นเครื่องตุ๊กๆครับ เป็นเครื่องอีแตนครับ นิดเดียวก็ได้แล้วครับนี่ ไม่ต้องใช้แรงมากครับรถไถคันใหญ่เบ้อครับโอ้โห อ้าว โอ้โห เบาๆครับ อือหือ อือหือ หนักเกินครับโอ้อัดเยอะเกิน จัดหนักจัดเต็มครับนี่โอ้ดูดูครับ โอ้โหยกล้อเลย โอ้ ไปแล้วครับ <laughs> โอ้ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผม อย่าลืม subscribe กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้โจ้อีสานด้วยครับสวัสดีครับ